สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วนะครับแล้วก็จะมาเล่นเกม Minecraft เห็นได้ชัดนะครับว่ามันมีประตูตรงนั้น ซึ่งผมได้ สร้างอะไรไว้เพิ่มเติมอีกนะครับ ตรงนั้นก็มีอีกที่ผมสร้างไว้เมื่อวาน นะครับผม มาเริ่มกันอีกครั้งเลย แล้ว แบบ มาดูครับว่าจะใช้งานยังไง เดี๋ยวมาตัดต่ออีกทีตอนที่ผมขุดตรงนี้ลงไปด้านล่างเลยนะครับผม มา แล้วก็สร้างสำเร็จแล้วครับ เดี๋ยวเราลงไปดูกันเลย นี่ สร้างไว้แล้วนี่ เห็นไหมครับ เห็นได้ชัดว่ามันเละมากเพราะผมไม่มีไม้ เดี๋ยวเราไปตัดไม้กันเลย ไม้ ไม่ฮะ โอ้ยตกใจ มาเลยต่อ โอ้ยตัดต่อเอาเมื่อกี้เอาได้ไหม ตัดต่อไม่เป็น โอเคได้แล้วสิ แล้วก็อีกอัน 5แล้วก็จะทำให้ด้านล่างมันสูงขึ้น ตอนนี้เราก็ปักตัวสว่างมากๆแล้วนะครับผม นี่ จ่อขึ้นไปด้านบนเลย แต่ว่าที่เหลือที่มันแรงเลยเขาสุดยอด ตอนนี้เช้าหรือยังโอ้เช้าแล้วก็ถือว่าเป็นเรื่องดี ตอนตัดไม้ก็กลางคืน ตอนนี้มีน้ำใช่ไหม ก็เหมาะที่จะทำฟาร์มแล้วตรงนี้อ๋อแล้วก็จะปลูกฟาร์มต่อเลย เอากดผิด อ๋อไม่ได้เอาต้นอ้อยมาเนี่ยเดี๋ยวไปเอามาก่อน มาตัดต่ออีกทีตอนที่วางนะเสร็จหมดแล้วนะ เอ๊ะเห็นไหมครับว่าเราได้ปลูกเสร็จเรียบร้อยแล้วจากความที่เราได้มา3 อัน ตรงนั้นมีหมู ลองใช้ความย่องเบาเข้าไป หมูหาย ใครเห็นบ้าง เอ๊ะอะไรอะ แดงๆอ๋อ spider ฉันจะเอาไหนไปทำขนม เรือแคนู มาไปทำเรือแคนูแล้วคนแรกก็ไม่ใช่ที่เครื่องนะครับไม่ใช่ที่เครื่องคุณแต่เป็นที่เครื่องผมเพราะผมแหลก เดี๋ยวเข้าบ้านก่อนลงดีกว่า ผมรู้ว่าแต่บ้านอยู่ไหน เฮ้ย บ้านอย่าหายดิ เดี๋ยวคอไม่ดีเลย หมู น้ำไหม หายหมดเลย เดี๋ยวปักต่อไปทั่วๆ อะ คุณได้ยินเสียงอะไรไหม จะกินไก่กัน อ๋อผิด มา ก็เติร์ด คนข้างนอกเขาเปิดเพลงสดังเลย เดี๋ยวไปดูเลยสิ ที่ตรงนี้เราทำอะไรได้ อ๋อดี เดี๋ยวผมจะไปสร้างบ้านเล็กๆไว้ด้านนอกก่อน ไปกัน บ้านเล็กๆเล็กๆบ้านเล็กๆกระจิ้วลิง เดี๋ยวไปตัดต่ออีกทีตอนที่ผมสร้างไปถึงพื้นที่ที่ผมจะสร้างได้เลยนะครับ พอดีว่าผมจะสร้างบ้านไม่เสร็จเลยสิว้าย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 น่ากลัวอย่า บีบีอย่าบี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 อย่าตะ โอ้อะไรวะนั่น โอ้หลบในน้ำโอ้บีบี โอ้ยหัวใจแทบวายเห็นแล้วก็ทัน โอ้ย โอ้โหรอดมาได้ไงตอนเมื่อกี้ปิดมอนก่อนตายดีแบบไม่รู้ไปเกิดที่ไหนอ่ะ อยากกลับบ้านเลยกัน นี่แล้วผมก็ได้สร้างทางพอดีไว้ด้วย เดี๋ยวเจอกัน แล้วเจอกันที่บ้าน แล้วก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับคราวนี้เราก็จะไปสร้างบ้านต่อกันเลยผมก็จะไม่เปิดมอนนะเพราะเมื่อกี้เห็นไหม ซอมบี้มาต้อง3ตัวคิดว่าผมจะสู้ไหวเหรอตัวนึงก็เกาะเอ็นชานตัวนึงก็ไม่ใส่เกาะอีกตัวนึงก็บีบีโอ้โหไม่ซ้ำกันสักตัว เนี่ยน้ำบ้านเห็นไหมเห็นไหม ผมก็ได้คาทอสประตูเลยมาเยอะอยู่ก็ตัดต้นไม้อีกด้วย ไปสร้างบ้านต่อเลย นี่ผมค้าไม้เป็นอย่างนี้แหละ ไม้แปรรูปอะ โอ้โห มาสวยมากจริง มาไปที่หลบภัยผมบอกแล้ว ถ้าเกิด ที่เกิดตายตรงนี้ที่ ไม่รู้อะไรเลย ถ้ามีทีเดียวก็ต้องกลัวแล้วก็อะไรอีกมากมายเลย เดี๋ยวมาเจอกันอีกทีตอน ของสร้างอะไรเสร็จแล้ว มาเจอกันอีกครั้งนะครับผมก็ได้สร้างบ้านหลังนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วบางคนอาจจะถามว่าเบ้เบ้ หรือน้องหรือ
งางางากระจกไปจากไหน
ได้แล้วครับ ว่าผมรู้ดีก็สายแถวนี้แหละ <laughs> อะไรอ่ะอุ้ย
หวัดดีเพื่อนไม่ได้เจอกันนานเลยเนี่ย โอ้โหนายกระโดดฉันก็กระโดดตาม
ว่าชิกูชิกูชิกู
อะไรเด็กฉันอยู่งั้นแหละคิดว่าฉันจะมากำมากหรือไงเนี่ย
แค่อยากบอกว่าฉันหิวอ่ะ
แล้วทำไม
ความจริงหลอดเลือดยังเต็มไปเลย ฉันอยากพานายไปสืบทอดตระกูลของนาย
โอ้ดีเลย
สืบทอดยังไงสืบทอดในท้องฉัน
ไม่
ความโทรเข้าสิง เราจะต้องหาแกะอีก2ตัวในตำนานนะครับผม อุ้ยนั่นแกะ แล้วผมจะเอาไปทำอะไร แป๊บนึงครับ ไปทำเตียงครับผม เอาแกะไปทำเตียง ตอนนี้มีข่าวตุง ข่าวตุง
ได้เนื้อมา3ถือว่าคุ้ม
ข้าววัวเป็นอะไรที่คุ้มที่สุดเลย นี่อะไรอ้อหลุม อันนี้ผมไม่ได้สร้างนะครับ มันมีต้นไม้ที่เกะกะตาแล้วก็จะกวาดมันให้เรียบเลยนะครับผม เดี๋ยวผมจะเคลียร์ต้นไม้ตรงนี้ให้หมดเลยแล้วมาเจอกัน ผมได้เคลียร์ไอ้พวกตรงนี้ออกไปหมดนะครับ เราก็ใช้เวลานานอยู่นะ แล้วผมก็ไปได้ไปทำอะไรมาหลายอย่างอยู่ ผมกินสเต็กก่อนดีกว่าก่อนที่จะหิวตาย กินแอปเปิลด้วยตอนสุดท้ายตบตูดด้วยแอปเปิล <laughs> เราไปบ้านหลังนู้นต่อนะครับ ว่าบ้านหลังนู้นมันมีกระจกน้อยโอ้พิสูจน์กันชัดๆหลังใช้อะไรไม่สนใจ ลายปัญญาอ่อน ตอนที่ผม cast อยู่ตอนที่ผมกำลังสร้างบ้านเพื่อนมันไลน์ไว้
เฮ้ยเฮ้ยเพื่อนเพื่อน รู้ไหมว่าแซมบ้ากำลังสอนเนี่ยมันคืออะไรแป้ง
ผมก็บอกว่าไม่รู้เรายังจบมาไม่เสร็จ ผมก่อนเขียนก่อนที่มันจะส่งข้อความมาว่า นั่น เร็วๆดี บอกมาดิเบิ้ง เร็วๆแย่จะด่าดิเนี่ย <laughs> ได้ประจานไปถึง YouTube เจเจแล้วผมก็ได้เปลี่ยนชื่อ channel ใหม่ด้วยชื่อว่าแซนคุงเกมเมอร์ จอเลยนะ คนละเรื่องเลยเว้ย โอ้ หมูอิลูมินาติมากตรงที่เจอหมู นะครับผม ต่อเลย เราได้ขนแกะมา3 อันแล้วใช่ไหม ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะเราก็จะไป โอ้โหมา คาตาโนก็ได้ เบส ลูม นี่ครับ คืนนี้เราจะค้างกันที่นี่ครับ เอาอะไรดีวะ เอาเนี่ย อ่ะฮะ แล้ว รู้ไหมครับทำไมผมได้พวกนี้มาเยอะมากก็ผมไปเคลียร์มาแล้วครับ เราก็พูดไปแล้วนี่ จะมืดแล้วใช่ไหม เราเข้าไปในบ้านหลังเล็กก่อน เดี๋ยวถ้ามีเวลาว่างๆตอนที่ผมยังไม่ได้อัดคลิปเนี่ย ผมก็จะมา สร้างอะไรกระจกอะไรพวกนี้นะครับผม เดี๋ยวรออีกที ตอนเช้าเลย นี่แล้วก็จะมาเจอกันตอนเช้าเลยครับผม เดี๋ยวกะว่าตอนว่างๆผมก็จะวางบ้านที่ใหญ่มากๆเลยนะครับผม แต่ตอนนี้ยังไม่มีเวลาว่างอะครับ เดี๋ยวเจอกัน part หน้านะครับผม สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เดี๋ยวไป กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ goodbye.